เพ้อละเมอใจเปลี่ยนหัวใจวนเวียนตลอดเวลา พี่สิพาไปขึ้นภูพานละไปไหว้ดอนปู่พระเที่ยวงานผู้น้ำตกเท่าโต งูเขานี่ละแม่นเที่ยวเมือง รุ่งเรืองไม่มีสลัว รุ่งเรืองไม่มีสลัวจังหวัดหนองบัวแพ้วพราวสดใส พี่อยากชวนน้องนี้ไป พี่อยากชวนน้องนี้ไปแล้วไม่ไกลไม่ไกลเจริญเต็มที่มีแต่คนดีไม่มีคนเลวพาชมเหวชมถ้ำขึ้นภูผาคำไปไหว้ปู่ย่าเที่ยวภูผาเบิงป่าเบิงน้ำงามลำนี่ละแม่นคำนวณของดีพี่อยากเชิญชวนของดีพี่อยากเชิญชวนงานนเรศวรและตึงใจหนักหนาประจากเดือนมกราประจากเดือนมกราพระยอดชีวาตอนหลับปีใหม่ให้รักสดใสสดชื่นลื่นลมสิพาชมหนองน้ำสดใสสวยงามยามลมพัดผ่านกาบแก้วบัวบ้านและซ้ำลั่นลื่นล้นคนเบานี่ละแม่นก้าวมา เสร็จละจากชมละพูแล้วจะพาน้องแก้วไปเที่ยววัดธรรมกลองเพล ป่าไม้สวยงามเยือกเย็น ป่าไม้สวยงามเยือกเย็นเฮามาเดินเล่นหน้าวัดหลวงปู่ขาว ไปดูละพิพิธภัณฑ์สิ่งของสำคัญละช่างหลายอันนะเจ้า ไปไหว้หุ่นขี้ผึ้งละปู่ขาว ไปไหว้หุ่นละขี้ผึ้งปู่ขาวจะพาตัวเจ้าไปลอดช้างตัวโตละปาทิโทโทป่าละมาดีแทนหนาชมป่าชมไก่ชมวีหกสละนอป่าไม้ในนั้นดอกจังแม่นไหลดอกนานี่นาผู้งามนาลันนาคนงามนา หางตาเจ้าสักไทยในเป็นเมียไผ่พิชิน้ำไปปนน้ำวนน้ำเวียนเอาจนได้น้ำวนน้ำเวียนเอาจนละได้ เอาตีวลีตีอยู่ สลับสับเปลี่ยนพี่น้อง เพิ่นว่าซ้ำซาถาคณะสรพันธ์ มาสมัครฟังหมอลำกรถาพี่น้อง ครับผมน้องสาวลา ครับผมครับ นี่แหละผู้สิปั้นเป็นหมอลำผู้ยิ่งพี่น้องเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มต้น <laughs> ปีนาก็ที่ได้ล่ำคู่กันเอ้าซ้ำมาพอพี่พอน้องเวลาเฮาบ่หลายได้พอหมอแค้น บัดนี้สุดสะแนนให้พี่ให้น้องเขาฟังจักหน่อยแม่ บัดหามาพอพี่พอน้องแล้วจังสี่เฮ็ดจังใดว่าติแม่ เว้ากับพี่กับน้องเฮาสักก่อน การทำบุญทำทานจังพี่จังน้องเฮาสั่งขึ้นมื้อนี้ท่านจังใดจังใดบุญว่าติแม่ใหญ่ ร่างคนนั้นขาฮอดเป็ดฮอดไก่ใส่เหล้าสาโทกินแล้วพากันโหบ่ฟังฮอดพระเทศตายแล้วไปเป็นเปรตตกหน่วยโลกกัน บ่ได้ขึ้นสวรรค์นิรพันดอกพอ ล่างคนนั้นก็เว้าตัวว่าบาปนั่นเป็นทุน บุญนี่เป็นกำไรตัวน้อลุงป้า มีงัวควายก็ต้องขาทำกรรมไว้ก่อนบุญสิมาซอยทอนยามหนาเมื่อรุ่น เบิ่งเพิ่นเว้าคือเขาทามันทันเหตุอีพอบาดเอาจริงเอาจังเป็นจังไดงานเจ้า มีแต่คนกินเหล้าเมามาบ้าบินบ่ได้รับหอดศีลกันพระเทศกับปล่อยเศร้าถอนก่อนเนตรบัดนี้เป็นบุญเป็นงานได้แม่ขางัวขาควายใส่บุญบาด คู่คณะสิ้นสันกะเรากินจนเกลี้ยงตับหวานส้อยแส แต่ปากย่างบ่แล้วกินเกลี้ยงอยู่โค้ง กินแต่เศร้าจนว่าตะเวนเพ่นของไอเน้นก็พาผัดถวายซุปต้มสมละน้องงานเจ้าบุญเฮาสิได้บ่ละงานฮอดมือเศร้ากับเขากะบ่เหลือปลาและเนื้อจักเบิดแต่ยามใด บาดเอาไปเคียนพระผัดแม่นปลาทู่แห่ง สิกเป็นหยังละหือท่านอาจารย์หลวงปู่อยู่เฮ็ดหยังละเจ้าเขานั่นบ่ห่วงเฮาการทำท่านจังสี่ให้จะเบิ่งก่อนเจ้าผู้มีเจตนาหวัง ฟังหลานล่ำเป็นก่อนบ่แม่นสอนคอยเตือนไว้ยันเสียใจพ่ายถ่ายท่านไปบ่ฮู้อิ่มยันคือบันผู้ขาผู้เขียนแต้มแต่งก่อนบาผู้เฒ่าไปวัดไปว่าบาดนี่แม่ เด็ดเอายอดกฐินนี่กับแก้วปลาแดก ถือไปพ่อไปแลกเอาแนวอื่นขึ้นมาเศษเหลือของคู่บาลาบงัวขัวไก่เห็นแนวใดก็เก็บใส่ข้าวต้มข้าวนมบอจักสองมือโจมบอจักสองบาแบก ถือไปแค่ปลาแดกก็ได้ลาบได้แกงเหลือไว้กินขาบแรงผุนตัวลังเถื่อ ขันบ่เสือให้ซ่อมเบิงย่ามมีงานบ้านพี่น้อง เมื่อได้สังฆทานหอปลาหอเข่าขอตัวน้ำผู้เฒ่าสิเว่าพื้นตั้งว่ามีก็มีบ้านหมอแค้นผู้ดอกแม่
ว้า ได้น้อยแต่มันคือซ้ำหาวคักเถอะวะ ไปถามมันโลดเป็นน้องแอร์บ่มีหลายคนดอก ครับขอขอบพระคุณเด้อขอล่ำเด้อพี่น้องเด้อ กับน้องแอร์กับบ่มีดอกเนาะเฮาบ่มี บ่มีแท้ๆล่ะมาสักกะท่านนี่พุ่นละถุงสองถุงเท่าละมื้อเนี่ย ขอบคุณหลายๆครับ
บ่มีละบ้านน้องแอเจ้าไปเบิ่งล้อหัววัดนี่ ขาย่างรถย่างพออยู่ได้พิงหัววัดไว้รถกัน <laughs> อันนี้เว้ามวนเนาะแม่เนาะ มีก็มีกันสู้บ้านนั่นล่ะแม่ กันไปวัดไปว่าบ้านนี่เห็นแนวไหนก็เก็บใส่น้ำถ้วยน้ำจานสิเอาเมื่อให้ร้านเพิ่นเสียงวับเสียงแวบ แนวได้แสบเฝ้าสดเอาสดเอาแกงเอามาตั้งเฮาในเว้ยจักถ้วย เหลียวเห็นกล้วยโตนใส่ปานผี ผู้หนึงกินท่านหนีพี่เอาแกงหนีจาก ขั้นสีได้อีผักก็อยากอายเงี้ยคู่ พอยายหนูกัดแขวพวดพวดว่าสิลูกขึ้นหวด
เฮ้ยพ่อใหญ่หนูพ่อใหญ่ข่อยเด้อ
คนละหนู <laughs> พอยายหนูนี่กัดแขวพวดพวดว่าสิลูกขึ้นหวดกันอยู่ลงถ้ำพอยายหำผัดย่อมือแก่แดขอโทษน้ำคุณแม่อยากอายลูกอายหลานคำบอกว่ามาสังฆทานผัดมาสังละกะแดกมาญาติกันละสิแตกของเศษคู่บามาลดให้ความมาตัวผมว่าเอายาว ยาวก็ยาวแบบนี้แหละแม่หมอลำโบราณเนาะแม่เนาะ เอาเนาะพ่อเอาเนาะแม่ในวันนี้ทำบุญนุนส่งในวันนี้ทำบุญนุนส่งมนต์ประสงค์ข้าเจ้าถวายเข้าสิ่งของเอียดถูกต้องหลักศาสนาพุทธบริสุทธิ์มาละแม่ละจิตใจแม่นจิตใจโอ้ยนี่ละแม่แนวมาหา หาแนวนี้ละบ่ได้นอนเฮียนนอนซ่านก็ได้ แต่เป็นง่วแม่นบ่ได้ฝุ่นใส่หน้าบ่ได้นอนคอกจักมือ กันเห็นเงินข่อยลืมก่อนล่ำได้บ่
ลำเสยเด้อเจ้าข่อยบ่ได้ข่อยสิหาทางลง
ไปที่ปันเจ้าดอกไว้ หมอแค้นก็จะแม่นใจน้อย เป่าให้เขาล่ำได้ไหมฮะตายเขาก็สิบวชจูงแล้ว
เอาอีกแล้วคันบ้านเจ้าขายโล่งเย็นเจ้ายังสิมาหาใส่ตะข่อยหลาย
เอายาวสร้างมาได้ล่ำปีนาญาติบ่ได้มาน้ำมันนั่นเลย ท่านไปเป็นเงินจากบาทท่านไปละเป็นเงินจากบาทที่ได้ปราสาทจากหลังบลุงเอ้ยท่านน้อยบ่ได้พอจังท่านท่านพันบ่ได้พอหอดข่าวท่านเหมือนใครแน่นอเอาได้แป้นได้ข่าวแต่บ่พอหลังคาถึงฟ้าสร้างเงินด้วยเพชรสวยแต่เดลพอยนินจินดาเอาเจ้าสร้างเงินเป็นหลังคาเอาเจ้าสร้างเงินเป็นหลังคาท่านยังจะมางามเทวะแต่เราเกิดมาได้ท่านไปจะผันท่านไปนั่นละสมควรหรือบ่ท่านไปนั่นละสมควรหรือบ่ท่านแก่งเครื่องหม้อวังพ่อว่าสิด้วยโชคบ่ช่วยสมส่วนท่านไปกันมีใจใสยังสิมีบุญหล่นนั่งต่อตนนี้ท่านเพิ่นว่าตีละบันเจ้าหญ้าขายผ้าเปลี่ยนเงิน บังเอิญเทวดาสอซองบังเอิญเทวดาสอซอง ยกย่องว่ามีความตั้งใจดินฟ้าจนสะท้านสัตว์ละภูเขาวันเดือนละเบนละเบนเอ็นสลาพี่น้องมาฟังลำคือกันโอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อ มาให้ก็ขึ้นไป20 ล้านผู้เด้อแม่เด้อบ่มีผู้อยากได้500 ล้านบอกคนหลายๆ อันอยู่ เอาเนาะพ่อเอาเนาะแม่ตีกันหลังละผู้ฟังมันเยินเดินไปหน้าหาก่อนมาต่อเดินไปหน้าหาก่อนมาต่อเอาละเนาะหานี่ฟังบันบนเดิน โอ้แต่บ้านโนนตาลก็มาหูจักติดเพิงบ้านเจ้าของนะเด้อ <laughs> บ่แม่นฟ้อนใส่ซื่อๆเด้ แอบมักละผู้สาวฟังลำละเจ้าผู้แก้มอำทำยิ้มงามงามผมยาวยาว ไอ้หนุ่มหมอลำเลี้ยวมองน้องจนลืมข่าวอยากไปวอนเว้านำเจ้าสิได้บอนนอ อย่าเฝ้าเว้าละให้เลี้ยวเบิ่งให้มันแน่เขามากับคุณแม่ระวังไม่สิแง่คอ ผู้สาวงามๆมักมีผู้เบานางเป่าเจ้าคอระวังแนมมออย่าเฝ้าไปมากลูกสาวเพิ่นไป โอ้ส่งสิมาอยู่ว่าสิอวยลูกเอามา